ลาวาบัก ร้านบริการเติม Robux rate หก วี ไอ พี Server เติมขั้นต่ำเพียง สิบเจ็ด บาท เอ้ย เกินไปหรือเปล่า แถมยังมีบริการกด gift item ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคิงสังกะสีเอ้ย พูดถูกหรือเปล่า Anime Fighter Simulator และบริการรับเติมเพชร All Star Tower Defense แถมยังมีกด game pass Blox Fruits อีกด้วย โอ้เกินไป และยังมีบริการทอยโค้ด Roblox อีกด้วยนะครับ จะเกลือปะหวา สามารถไปใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
ครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในขุดมีมซีซั่นสองใน อี พี ที่ สอง แล้วนะครับนะเหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยากเข้ามาดูมีมนะครับลิงก์ Discord ใต้ล่างคลิปเลยนะครับอ่ะ สำหรับใครที่กำลังดูมีมและปวดตานะครับ ตาล้าแน่นอนนะครับแว่นออฟตัสเลยนะครับ ผมยินดีนำเสนอเลยนะครับแว่นออฟตัสเนี่ยสามารถถนอมสายตาเราในการดูมีมได้นะครับนะลิงก์ร้านค้าออฟตัสอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับอย่าลืมใช้โค้ด LAZLO ด้วยนะครับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับโอเค ไปดูมีมกันเลยดีกว่า เฮ้ย ดูแมวนี่ดิ
ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดี
ลิขสิทธิ์ โอ้โห สแปม easy easy เนี่ยนะ โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว เจอบ่อยนะครับ ยูทูบเบอร์ที่ผมชอบลงคลิปใหม่ ผมได้เวลาแดกข้าว คือมันเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับ ยูคลิปยูทูบเบอร์ที่เราชื่นชอบพร้อมกับกินข้าวไปด้วยเนี่ย มัน โคตรจะฟินเลยนะครับนะ
Black I had a trouble.
Ain't no trouble, Rico.
Best Buy ที่ดีที่สุด อะไรเนี่ย ไอวอ
Why you always in?
บริบรายหมอครับผมปวดหัว ใช้ที่คาดผมสิ หมอรับประกันอาจจะช่วยได้ก็ได้นะ ก็แต่หน้าคุณคุณนะ ฮะ ของจริง ของจริง
Maybe it's the way you're dressed. Maybe it may.
โอ้ reaction อะไรกันนี่ เฮ้ย โคตรเท่ ยิ่งกว่าอยู่ใน สองพันเจ็ดสิบเจ็ด
We gotta get the hell out of the kill zone! Move, move! Head for the building!
Metal Zero One, we've lost contact with the German division.
โอ้ ปรับอารมณ์บ่ทันเด้ OnlyFans มันคืออะไรฮะ มาฟังสิหลาน ตาจะเล่าให้ฟัง ตอนนั้น OnlyFans จะอยู่กับเราหรือเปล่านะ นั่นดิ มีโตอินเฮเวนโต อ้าว
I have taught you everything I know.
The fuck <laughs> เอ้ยเฮ้ยโยโว้โว้อะไรเสือเพี้ยนของแท้เลยเนี่ย และโอ้โห
ปลายางขึ้นผู้ไวไวปกะละมากะละมาตอน
<laughs> แล้วทำไมต้องไอเบลดีวะ
ไม่งอดโตใหญ่ละขี้เข็บตะกาบโกบกาบมะกะเตาแมงงอละแมงเงางูเหลี่ยมงูแหลมกามาตวงจงงางปริยังตังสมมาเตาเจ้าป่าเจ้าเขาระมาละบะเทพเทพเจ้า
ใครมาหาตัดวันนี้ฮะ อืม กราฟเขียวกราฟแดงนี่คุ้นมากเลย โอ้โห อ้าว
Emotional damage.
เอ๊ะ มันเป็นหุ้นของใครวะ คุ้นคุ้นอันนี้ก็ขำสะใจเหลือเกิน
ฟังในพวกขี้คุกฉันจะเล่าเรื่องส่วนตัวส่วนตัวให้ฟัง ที่เมืองไทยนะฉันได้เข้าคณะโชว์พินิหารเทพเจ้ากินแก้ว แสดงวันละหกรอบ เพราะฉะนั้นเศษแก้วจึงมาสะสมอยู่ของฉัน ขอเตือนเอาไว้ใคร
Baba Booey.
ขาด
โหกูคิดหนักเลยเนี่ย
เศษแก้วที่จะบาดแล้วจะขาดกระจุย
โอ้เฮ้ย what the โอ้ my goodness เฟรดดี้เหรอ ก็ถามดีๆ ทำเป็นมิรู้มิชี้ตลอด อืม ได้เหรอ
Hello?
Um, yeah?
How old are you?
I'm sixteen.
ตำรวจมันมีใน วี อาร์ Chat ด้วยเหรอวะ มาแข่งจ้องตากัน ผ่านไปสิบห้าวิ ผ่านไปสามสิบปี เปลี่ยนใจละ หยุดจ้องฉันได้ละ ฮะ สามสิบ What?
ありがとう、スバル。私を助けてくれて。
คนละซูบารุละ คุณใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เล่นหวย แต่ผมใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นเล่นหวย เราโดนแดกเหมือนกัน อ่ะ นั่นดิ ใช่ โดนกินเหมือนกันเลย อะไรเนี่ย แอล จี บี แอล จี บี ที คิว and Gacha Life ไป collab กันตอนไหนวะ
คุณอนุทิน บัญชา ที่สัญญาเอาไว้อยู่ที่ไหน
โอ้ย ภาคอะไรวะเนี่ย
Number fifteen, Twerking Chicken. The twerking chicken tries to give you a boner until your balls bust. Here he is doing the fuckle knuckle. The
อะไรวะเนี่ย ถือว่าอบอุ่นนะ ผมเห็นแล้วอบอุ่นดีอะ มีแฟนเป็นคนคอสเพลย์ออกจะเจ๋งออก
Flashy.
ปุ่มจอยพังแล้วมั้ง อะไร โอ้โห โจรขโมยมีมอีกแล้ว โอ้ขโมยมีมขนาดนี้เลยอะอะไร jump scare ไปเนี่ย คุณคุณ Never gonna give you up อ้าวเกือบละ
ให้อาสาสมัครคนหนึ่งผมขออาสาสมัครหนึ่งคนครับ เอ้ยอะไร
เฮ้ย อะไรวะ
แลคตาซุย ขนมปัง
<laughs> ทำไมต้องเดินแบบนั้นด้วยวะ ตาสามบัญชีอร่อยเต็มคำ พีอัมเต็มคืน คัดปลาเนื้อแน่นจากแม่น้ำหลังโบสถ์โรมาเนีย จะขายออกไหมวะเนี่ย โอ้ สไปเดอร์แมนบ้านเขาเจ๋งดีนะ ผมจะให้ดูอะไรนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็เป็นแชทที่ผมไม่รู้ว่าเป็นแชทจริงหรือเปล่านะครับ แต่ผมยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับว่ามันไม่ใช่แชทจริงแน่นอนนะครับ อาจจะเป็นคนที่แบบเกรียนเกียนนะครับนะ ดูดิ กัจฉาคุณเบลงงเงียครับ ผมหิวอ่ะ กินอะไรเหรอครับ เดินไปกอดด้านหลังคุณเบล กัจฉาทำอะไรครับ กินอะไรก็ได้ คือมันจิ้นอย่างอื่นได้แบบจิ้นอนิเมะอย่างอื่นได้มันจิ้นได้นะเว้ย แต่ทำไมต้องเป็นพี่คัชชาวะ ผมงง พี่คัชชากับคุณบิวเนี่ยคือเขาก็เล่นเกมกันปกติ มันมี moment ที่แบบอย่างเงี้ยมันมีไหมมันไม่มีโอ้โหเหมือนมีคนทำเงินตกไว้อะแสดงว่าต้องเป็นคนที่รวยมากแน่ๆเลย ก็เป็นเงินผมเองแหละอย่าลืมเก็บให้ผมด้วยนะ ตึกตักตึกตักแย่แล้วนี่เราชอบโกโจคุงอยู่นี่นะแล้วก็ชอบมากด้วย เอาสิรักกันให้พอแล้วฉันจะรอไปงานแต่ง ในมินี่ก็หวานกันจริงๆเอาล่ะคุณมีมก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับหากกดแล้วก็ขอบคุณขอไปไทย thank you ขอบคุณมากเลยนะครับชอบตรงไหนถูกใจตรงไหนอย่าลืมเม้นมาบอกได้เลยนะครับใต้ล่างคลิปเลยนะครับตรงคอมเมนต์เลยนะครับ ก็บ๊ายบายจ้ะ